วันนี้พามากินอาหารแบบง่ายๆ สั่งราเมนมากินค่ะ ราเมง ของชอบ เขาก็จะแพ็คให้อย่างดีแบบนี้ ราเมงร้านนี้อร่อยค่ะ น้ำซุปสุดยอดเลย ไปกินกัน เอาอันนี้มาด้วย กินในครัวคนเดียวเนี่ยค่ะ ในครัวนี่คือเป็นออฟฟิศของเรา ง่ายๆ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยทุกคนเอ้ยดู น้ำซุป หรือว่าจะใส่ถ้วย ใส่ถ้วยใหญ่ดีกว่าเนาะ แต่ว่ามันสวยดีเนาะเขาวางมาดู มันมีไข่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ยอย่าพังนะ เดี๋ยวบ่งาม ทั้งหมด ชุดนี้ก็ 11 ยูโร 11 ยูโรก็ประมาณจักบาท หารดูกันเด้อ 10 ยูโรก็ตอนนี้มันเท่าไหร่ 360 36 ใช่ไหมฮะ มันก็อาจจะไม่เป๊ะๆหรอกค่ะ บางวันเงินขึ้นเงินลงเนาะ 396 บาท นานๆทีจะได้โอกาสกิน พระเอกบ่ชอบกิน ดูน้ำซุป จะให้ดูน้ำซุปทุกคน เดี๋ยวเด้อ เอาแบบเผ็ดๆ น้ำซุปของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขี่ยให้ดู มีผักด้วย มีอะไร อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร รากบัว เทไปเลย มีเห็ดพร้อม คุ้มอยู่นะ 11 ยูโรนี่ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวชิมน้ำซุปดูต้องปรุงอะไรบ่ อาจจะใส่เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย แต่ว่าโอเคแล้วรสชาติน้ำซุปเข้มข้น ไปค่ะ ไปลุยกินกัน แบบเยอะมากกินได้สองเวลาเลยมั้ง สาวโคราชสั่งแบบ เนื้อ ดูตอนเนื้อค่ะทุกคนโอ้ย เนื้อตอนใหญ่ๆเน้นๆ ดู เนื้อตุ๋น สาวโคราชจะใส่น้ำปลาน้อยนึง จบ มีผักไอ้นี่ด้วย ผัก ที่มันออกขมๆหน่อยนึงอ่ะ ผักโอกล่าเนี่ย ใบสลัดอะค่ะ สลัดโอกล่า เอื่นบ่ถูก มาค่ะแซ่บๆ ชอบ มันไม่เหมือนน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะทุกคน มันเป็นแบบ ไม่รู้เขาใส่อะไร มันก็คงจะเป็นแบบ เอกลักษณ์บ้านเขาเนาะของบ้านเขา เส้นเหนียวนุ่ม เห็ดหูหนู นานๆกินทีก็แซ่บ มีถั่วลันเตาด้วย เดี๋ยวชิมเนื้อให้ดู เนื้อตุ๋น มันจะมีกลิ่นสมุนไพรจีนนิดๆ ขึ้นจมูก มีเอ็นด้วย ผสมเอ็น ติดเอ็น มาชิมไข่กัน ไข่ เขาเรียกว่าอะไร ไข่ดองนะ แซ่บ แครอท แครอท มีซูกินี่ดา บวบ บ้านเราเรียกบวบ ถ้าคนกินไม่เยอะนะ กินได้สองรอบ แบ่งไว้กินได้สองรอบ ได้ คุ้มอยู่ 396 บาท ขนาดบอกเขาว่าเสียชาร์จนะเนี่ย บอกว่าเผ็ดเผ็ด ก็ยังไม่เผ็ดเลย อิ่มแล้ว กินบ่หมด สิได้ <coughs> กินสองรอบ เอาไว้กินตอนเย็นอีกรอบนึง มันได้หลายแม่ มันหลายอย่าง เส้นก็หลาย อันนี้ก็หลาย ผักก็หลาย กำลังหิวข้าว ป๊าด คิ้วคือมาดำแท้ล่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ เออ ไม่ใช่ จะบอกว่าไง บอกว่า ลาพักร้อน 2 อาทิตย์กับวันหยุดนั่นแหละ สามีจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปนอนโรงแรม เขาก็ติดเชื้อกับโควิด เชื้อโควิดก็เพิ่มกันตึมๆอยู่ แต่ว่าก็ได้จองแล้ว ก็เลยไป ก็ไม่อยาก พระเอกก็ไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไร ยกเลิก ใจหนึ่งก็อยากยกเลิก ใจหนึ่งก็บ่อยากยกเลิก ก็เลยไปก็ไป เราก็พยายามดูแลตัวเองดีๆ แขกก็บ่หลาย บ่เต็มโรงแรมหรอกค่ะ ก็พยายามเว้นระยะห่างเอาเนาะ เที่ยวอย่างปลอดภัย ระมัดระวังตัวเอง <laughs> อยากเที่ยวก็ต้องระมัดระวังก็ธรรมดาแหละค่ะ พูดถึงว่าเนาะ อยู่ที่ไหนก็ถ้ามันจะติดมันก็ติดแหละ อยู่นี่สาวโคราชก็ไปทำงานทุกวัน นั่งรถไฟ นั่งรถอะไรก็ระวังคือกัน ถึงไปโน่นก็ต้องระวังอีก ระวังทุกอย่างค่ะ โอ้ย อิ่มหลาย ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นกิโลหนึ่ง แต่ก็ไม่ดูเปลี่ยนแปลงอะไรมากเนาะ เปลี่ยนแปลงแต่หน้าอ้วน โอเคละค่ะ วันนี้ก็พามากินราเมน แล้วก็มาทักทายทุกคนนิดหน่อย เดี๋ยวเดินทางไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอเคละค่ะ วันนี้จบคลิปไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่างเป็นทางการ <laughs> สวัสดี บ๊ายบาย